สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะครูปูจะมาแนะนำวิธีการร่างภาพนะคะ เพื่อวาดสีน้ำ จะมาแนะนำนะคะวิธีการร่างภาพให้ชมกันโดยที่ไม่มีการตีสเกลแต่อย่างใดเลยนะคะ เราก็จะลากเส้นนะคะ การร่างภาพนะคะครูปูได้ร่างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น ผู้หญิงนะคะอยู่ในสวนนะคะ แล้วก็มีโต๊ะมีเก้าอี้นะคะ ครูจะมาแนะนำตรงช่วงโต๊ะและเก้าอี้นะคะ คือเราจะต้องวาดตัว ครูปูร่างภาพไว้เรียบ ช่วงหน้าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ครูก็จะมาสาธิตนะคะ วิธีการ ขั้นตอนนะคะ การที่เราจะร่างภาพนะคะ โดย การที่ สมมุติเก้าอี้อยู่ตรงหน้านะคะ มีเก้าอี้อยู่ตรงหน้านะคะ ครูปูก็เลือกภาพนี้มานะคะ เราจะ มาร่างภาพ ตัวของคนกันก่อนนะคะ เป็นชุดกระโปรงนะคะ ลากมาเลยนะคะ ตรงนี้ครูปูก็จะลากเป็นผ้าลูกไม้นะคะ ความยาวกระโปรงนะคะ แล้วก็ร่างช่วงตัวของคนก่อนเลยนะคะ นางแบบก่อนเลยนะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะร่างไว้นะคะ จากนั้นก็เป็นตัวกระโปรงลงมานะคะ ครูก็จะดูแต่ละส่วนนะคะ เป็นผ้าลูกไม้ฉลุนะคะ เราก็วาดดอกนะคะ ลายดอกนะคะ ส่วนที่เป็นดอกนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นช่องว่างนะคะ เราก็ ร่างไปเลยนะคะ อันนี้ก็ดูไปด้วยนะคะ ลายนะคะ จากนั้นเราก็วาด ขาของนางแบบนะคะ เราได้ชุดกระโปรงเดี๋ยวนะคะ ช่วงข้างหลังก็จะเป็นต้นไม้นะคะ ต้นไม้ใบหญ้านะคะ ครูปูมาร่างภาพให้ดูกันนะคะ วิธีการร่างภาพ ถ้าเราวาดเก้าอี้ก่อนนะคะ ขาก็จะไม่ได้ส่วนนะคะ ดังนั้น เราจะต้องร่างภาพตัวคนไปก่อนเลยนะคะ สัดส่วนของคนนะคะ เราก็จะ กะ เดี๋ยวเรามาวาดเก้าอี้ทีหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ช่วง รองเท้านะคะ น่องนะคะ รู้สึกว่า จะยาวไปไหม สัดส่วนนะคะ ครูก็จะร่างช่วง รองเท้านะคะ รองเท้า นี่นะคะ รองเท้า แล้วก็วาดช่วงน่องลงมานะคะ ล่างช่วงน่องลงมา ขาด้านนี้นะคะ งอเข่าเล็กน้อย งอเข่านะคะ งอเข่าช่วงชายกระโปรงนะคะ จากนั้นก็วาดน่องนะคะ โผล่ช่วงส้นเท้านะคะ เราก็ดูนะคะรายละเอียดนะคะ สังเกตรายละเอียดนะคะ วาดส้นเท้าข้างนี้มานะคะ วาดส้นรองเท้านะคะ วาดส้นรองเท้า จากนั้นก็วาดช่วงด้านล่างของรองเท้านะคะ อันนี้ก็เป็นรองเท้าส้นสูงนะคะ นี่นะคะครูก็จะร่างภาพให้เสร็จก่อนนะคะ ตัวคนนะคะเราถึงจะกะเก้าอี้ได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นสัดส่วนนะคะ จากนั้นนะคะ เรามาวาดเก้าอี้กันนะคะ เดี๋ยววาดโต๊ะก่อนก็ได้นะคะ มือของเธอนะคะ จะไปจับช่วงโต๊ะนะคะ ดังนั้นเราก็จะเป็นแนวเฉียงนิดหน่อยนะคะ โต๊ะเราก็ลากช่วงโต๊ะนะคะ กะลงมานะคะ จะอยู่ตรงข้อมือพอดีเลยนะคะครูปูลากสูงไปนะคะ เห็นไหมคะ วิธีการลากเส้นร่างภาพโดยที่ไม่มีโครงร่างใดๆนะคะ เราก็ต้องกะระยะและสังเกตนะคะ ว่าเส้นอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ ตรงนี้ก็เป็นช่วงหัวแม่มือนะคะ แล้วก็เป็นนิ้วก้อยนะคะ นิ้วก้อย ตรงนี้ก็เป็นแหวนหัวแหวนนะคะ นี่ก็เป็นนิ้วกลางและนิ้วชี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นมืออีกข้างหนึ่งก็เป็นข้อมือโผล่ออกมานะคะ จับขอบโต๊ะนะคะ จับขอบโต๊ะ เราได้ช่วงตัวแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็มาวาดเก้าอี้กันนะคะ จากโต๊ะลงมานะคะ กะเป็นเก้าอี้นะคะ ประมาณเท่าไหร่ ให้เราลองกะดูนะคะ จะเป็นเส้นเฉียงนะคะ เฉียงหรือตรงนิดนึง น่าจะตรงหน่อยๆนะคะ เฉียงนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะโค้งนะคะ โค้งลาดลงมานะคะ วิธีการร่างภาพนะคะ ครูปูมาแนะวิธีการร่างภาพ มีสิ่งของอยู่ตรงหน้าคนนะคะ เราจะต้องวาดรูปร่างคนก่อน เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงชายกระโปรงลงมาใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็ลากช่วงที่นั่งนะคะ มานั่งของเก้าอี้ แล้วก็ลากเส้นมานะคะ ลากเส้นนะคะ ตรงนี้ก็จะลากเส้นมา ต่อเนื่องกันนะคะ จากนี้ก็วาดเป็นมุมเก้าอี้นะคะ ลากมานะคะ เป็นช่วงเก้าอี้นะคะ จากนั้นเราก็วาดขาเก้าอี้ลงมา ลากขาเก้าอี้ลงมาเลยนะคะ เป็นเส้น ตรงนี้ก็จะเป็น นี้นะคะ การร่างภาพ ตรงนี้เราก็จะได้ ขาเก้าอี้ แล้วก็ ขาอีกขาหนึ่งนะคะ ก็จะมาหยุดทับ บางช่วงเท้าของเธอพอดีนะคะ ครูจะลาก ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ลากลงมาจากนั้นก็กะระยะช่วงขาด้านในนะคะ ขาด้านในเราดูนะคะ นี่ก็เป็น เงานะคะ เงาแล้วก็กะ จากนั้นก็วาดช่วงไม้นะคะ ไม้จะเฉียง นิดนึงนะคะ ตัวไม้จะเฉียงนิดนึง แล้วเราก็ ลงแสงเงานะคะ นี้เราก็ลงแสงเงานะคะ เราร่างทับกระโปรงไปเลยนะคะ แล้วเราก็ค่อยลบออกนะ ก็จะง่ายขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ จากนั้นเราก็ ร่าง ตรงนี้กระโปรงนะคะ ชายกระโปรงเป็นลูกไม้ดอกไม้ฉลุนะ จากนั้นเราก็ลากช่วงขาเก้าอี้นะคะ กะตรงนี้นะคะ ว่าเหลือประมาณเท่าไหร่ ช่วงขาเก้าอี้ นะคะ เราก็ต้องดูนะคะ แต่ละส่วน จากนั้นเราก็ลากมานะคะ ลากมา เป็นการร่างภาพแบบ ฟรีแฮนด์นะคะ ฝึกลากเส้นนะคะ ให้ตรงเข้าไว้นะคะ นี่นะคะ เราก็ลาก มา แบบ ตรงนี้เราก็จะเป็น แสงเงานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ด้านนี้นะคะ มาโผล่กับ เดี๋ยวนะคะ เราต้องกะระยะช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวครูปุกกะ ตรงนี้ต้อง มาช่วงนี้นะคะ มาช่วงนี้ นี่นะคะ เราก็ลากเส้นเลยนะคะ มาแนะนำวิธีการร่างภาพแบบ มี วัตถุอยู่ ด้านหน้าคนนะคะ เราจะร่างภาพอันไหนก่อน ถ้าเราร่าง ช่วง ถ้าเราร่างช่วงวัตถุข้างหน้าก่อนนะคะ มันก็จะทำให้เราสับสนได้นะคะ ดังนั้นเราจะต้องวาดตัวคนให้ได้สัดส่วนก่อนนะคะ วิธีการร่างภาพเราวาดเห็นไหมคะ เราใช้เก้าอี้ทับ เส้นกระโปรงไปเลย แล้วเราค่อยลบออกทีหลัง นะคะ ก็จะง่ายมากขึ้นนะคะในการร่างภาพ ต่อไปก็ เก้าอี้อีกตัวหนึ่งนะคะ ซ้อนกัน เราก็ลากเส้น จะ อยู่ชิดกันเลยนะคะ ม้านั่งนะคะ ที่นั่งนะคะ ก็จะโค้งนะคะ โค้ง โค้งนะคะ นี่นะคะ คือการฝึก ดูภาพแล้วก็ร่างภาพนะคะ ให้มือกับตาสัมพันธ์กันนะคะ แล้วก็ลากเส้น ครู มาแนะนำไกด์ไลน์นะคะ วิธีการร่างภาพโดยที่ ไม่มีโครงร่างใดๆนะคะ เราจะลากเส้นตามที่เราเห็นเลยนะคะ การร่างภาพ ไม่ว่าจะมือใหม่นะคะ ก็สามารถฝึกวาดได้เลยนะคะ เราก็ลอง ฝึกวาดในสไตล์ที่ครูปูแนะนำนะคะ เราก็จะ กะระยะห่างได้ เร็วนะคะ เราก็จะวาดรูปได้ไวนะคะ ฝึกกะระยะห่างด้วยสายตาของเรานะคะ นี่นะคะ ครูปูก็ มาลงให้ดูกันนะคะ ต่อไปเราก็ลากตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็แรงเงาไว้นะคะ การร่างภาพ สีน้ำนะคะ ตรงนี้ก็ เดี๋ยว รู้สึกว่า ช่วงนี้นะคะ เราก็ลบช่วงนี้ออกเลยเห็นไหมคะ ก็เป็นขาเก้าอี้เลย เราก็จะได้ขาเก้าอี้นะคะ อยู่ด้านหน้าของ ตัวนางแบบเลยนะคะ เราก็ลาก ตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปบนโต๊ะนะคะ เราได้ภาพ เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ในสวนนะคะ สวน ก็จะเป็น ช่วง ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ ตรงนี้นะคะ ต้นไม้ เราก็จะร่างภาพวิธีการร่างภาพนะคะ ต่อไปเราก็มาใส่ รายละเอียดนะคะ อาหารบนโต๊ะนะคะ อาหารบนโต๊ะก็มีแก้วน้ำนะคะ แก้วน้ำ มีแก้วน้ำ มีหนังสือนะคะ เราก็มาใส่รายละเอียดนะคะ ดูเส้นด้วยนะคะ ดูเส้น ครูปูก็จะลากแล้วก็อธิบายไปด้วยนะคะ ทุกคนจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ วิธีการร่างภาพนะคะ แบบ freehand เลยนะคะ ลงไปเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นขวดนะคะ ขวด มีจานบังอยู่นะคะ จานมาบังส่วนนี้อยู่นะคะ แล้วก็ลากช่วงจานนะคะ มีพวงองุ่นอยู่นะคะ นี่คือการร่างภาพนะคะ เพื่อระบายสีน้ำนะคะ โต๊ะนะคะ เราก็เป็นแนวตรงหน่อยนะคะ ตรงนี้ก็ลากมานะคะ ต่อไปเราก็มาใส่พวงองุ่นกันนะคะ พวงองุ่นก็มีส้มโผล่ออกมาตรงนี้นะคะ เราก็ค่อยไล่พวงองุ่นนะคะ กลมๆโผล่พ้นขอบจานมานะคะ เห็นไหมคะ วิธีการสังเกตรายละเอียด แล้วก็ค่อยๆสังเกตนะคะ นี้ครูปูมาแนะนำให้ทุกคนได้พิจารณานะคะ ภาพต้นแบบให้ชัดเจนนะคะ เราถึงจะสามารถถ่ายทอดออกมาได้ อันนี้ก็เป็นลูกสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ก็มีใบโผล่มานะคะ นี่ก็เป็นจานนะคะ ต่อไปก็มีแอปเปิลนะคะ โผล่มาตรงนี้นิดนึงนะคะ จากนั้นก็เป็นดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบ เราก็ร่างดอกกุหลาบเลยนะคะ วันนี้มาร่างภาพให้ชมกันนะคะ เพื่อทุกคนจะได้มีแรงบันดาลใจนะคะ ในการที่จะร่างภาพในการวาดสีน้ำนะคะ ตรงนี้ก็เป็นขวดใช่ไหมคะ ขวดบังอยู่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นแก้วโผล่มานะคะ แก้วโผล่มา ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นไม้ใบหญ้านะคะ โผล่มา แล้วก็ร่างภาพเลยนะคะ ต้นคล้ายใบกล้วยนะคะ อันนี้คล้ายใบกล้วยเลยนะคะ เห็นไหมคะ เราก็ใช้ ครูใช้ดินสอกด HB นะคะ ร่างภาพ ต่อไปแล้วก็ลากใบไม้นะคะ ใบไม้คล้ายใบกล้วยเลยนะคะ ก็จะเป็นปลายแหลมนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็ ลากเส้นให้ชัดเจนนะคะ ขอบโต๊ะนะคะ ช่วงขอบโต๊ะ เอาละค่ะ วันนี้ครูปูก็ มา สาธิตนะคะอ้าวลบ <laughs> สาธิตวิธีการ ร่างภาพนะคะ เพื่อวาดสีน้ำนะคะ ให้ชมกันนะคะ เราจะต้องวาด ให้เสร็จนะคะ ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะนะคะ เราก็ลาก ต้นไม้นะคะ ใบหญ้านะคะ ร่างภาพไปเลย เราก็จะได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ครูปูก็มาร่างภาพให้ดูกันประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในการวาดรูปให้กับทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยระบายสีน้ำกันนะคะ ครูปูมาร่างภาพให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ จะได้ ลองฝึกวาดกันดูนะคะ วิธีการร่างภาพนะคะ เราวาดร่างภาพตัวคนก่อนนะคะ ตอนแรกครูปูวาดเก้าอี้ก่อนแล้วมาวาด ขาก็จะไม่ได้ส่วนนะคะ เราจะต้องวาดตัวคนให้สมบูรณ์ก่อนนะคะ จากนั้นเราถึงจะมา ลาก ช่วงวัตถุด้านหน้านะคะ ก็จะง่ายขึ้นนะคะ วันนี้ครูปูก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ วันนี้ครูปูก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจในการวาดรูปให้กับทุกคนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ